Pass All X Madrid คลิปนี้ Lucky Number ครับผมนะ EP นี้ EP 13 คุณผู้ชมครับยังไงก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการคุณผู้ชม ไม่ได้ทำกันโอ้โหหลายวันเหมือนกันนะฮะสำหรับคลิปคุณผู้ชมฮะปัจจุบันเนี่ยมูลค่าทีมเนี่ย 54.8 ล้านล้านครับก็ภาพรวมของทีมเนี่ยผมถือว่าสวยสดงดงามนะฮะก็คือเนี่ยตำแหน่งทุกอย่างเนี่ยมันครบมันจบแล้วทุกคนครับแต่ตัวที่เราจะเสริมเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดคุณผู้ชมครับจะเป็นตัวไหนไปดูครับ และนี่ครับผมนะสำหรับนักเตะที่เรามีการ mark กันไว้คุณผู้ชม เริ่มต้นจากเอาแบบว่าแพงสุดเลยฮะซีนาดีนซีดานครับซีดานที่ผม mark มาเนี่ยจะมีซีดานยูเว่ครับมีซีดาน Icon The Moment นะครับอันนี้คือในตำแหน่งของกลางรุกยังเลือกไม่ได้คุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีไอ้ตัวเบนเซม่าด้วยนะครับเบนเซม่าเนี่ยเรานั่งมองมาตั้งแต่ 20 กว่าๆจน 40 ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ส่วนซีดานเนี่ย อันที่จริงเนี่ยผมมีความชอบซีดานตัวนี้มากกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้วัดกันตรงๆเนี่ยไอ้ยูเว่กับไอ้ตัว The Moment เนี่ย ผมว่ายูเว่น่าจะเก่งกว่า แล้วก็ FP เนี่ยน่าจะน้อยกว่าครับ แต่ราคาคุณผู้ชมดูฮะ 42 ครับ ตัวนี้เนี่ย 86 คือเรียกได้ว่านะราคาเกือบครึ่งอ่ะคุณผู้ชม แล้วคือมูลค่าทีมเราแบบว่าเนี่ยถูกกว่าไอ้ตัวซีดานตัวนี้ด้วยซ้ำคุณผู้ชมครับ ก็เลยชั่งใจอยู่ว่าเราจะไป way ไหนดีนะครับ The Moment บวก5เก่งจบ แต่ FP เนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ แต่ถามว่ามีปัญหาไหมผมก็ไม่ได้มีปัญหานะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ไอ้ตัว The Moment ตัวเนี้ยผมว่าเก่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอโต้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของไอ้ตัวที่เราใช้อยู่ก็คือฮูโกซานเชสครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนตัวเนี้ยคุณผู้ชมครับ แล้วก็ใส่เป็นไอ้ตัวเอโต้จากนั้นครับก็คงจะต้องมาเก็บตังค์อ่ะแล้วก็ซื้อกลางรุก ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูนะคุณผู้ชมโอ้ล่าสุดราคามีการขึ้นอีกแล้วเหรอ นะครับก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ซื้อสักทีครับเพราะว่ากูตัวเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแพงเลยครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าพาร์ทจะพาเราเก็บตังค์ได้หรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ซามูเอลเอโต้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวลูนินน่าจะซื้อลูนินแหละคุณผู้ชม จากนั้นเดี๋ยวค่อยมาชั่งใจครับว่าเราจะเอาตัวไหนครับ ระหว่างนั้นก็ต้องเก็บตังค์คุณผู้ชม กว่าจะเก็บได้ครับโอ้โหบอกเลยว่ายาว <laughs> มูลค่า 40 ล้านเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ 80 ล้านปียูเว่เนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายโอ้โหแล้ว SVP ออกรัวๆเลยครับคุณผู้ชม มานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดไปทีละอย่างอู้แล้วการ์ดการันตีบวก8โอ้หวานเจี๊ยบคุณผู้ชม ไอ้เชี่ยเกมรักเราว่ะวันนี้ เดี๋ยวเอาทีละอย่างครับไอ้การ์ดดองการ์ดลุ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยว battle pass เราจะเก็บไว้แยกอันสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ pass เนี่ยผมว่าน่าจะเปิดแบบว่าเปิดแยกอีกนะคุณผู้ชมเป็น pass 300 pass 600อะไรเงี้ยเพราะหลายๆคนอยากให้เปิดแบบว่าแยกกันจะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวไหนเป็นยังไง แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของ on แต่ไม่มีเวลา on อะไรเงี้ยตอนนี้ผมรับ on เวลาอยู่ครับผมนะสามารถทักมาที่แฟนเพจได้เลยครับทำ quest battle pass pass ฟรี pass หลัก pass เล็กและนู่นนี่เนี่ยทำทุกอย่างนะครับหรือกระทั่งรับ PC ด้วยคุณผู้ชมครับใครที่แบบว่าสนใจไม่มีเวลาแต่อยากได้ของครับเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยว pass ใหม่มาด้วยนะยังไงก็ทักมาได้นะครับราคาเนี่ยเป็นกันเองสุดๆนะครับมาเดี๋ยวเริ่มจาก BP ก่อนเพราะ BP เนี่ยมันจะหลายอย่างมากคุณผู้ชม Let's go ครับปัจจุบันมีอยู่ 3 ล้านใช่ไหมเอโต้ประมาณ 23 โอ้โห 20 ล้านวันนี้ นะครับเราต้องเก็บตังค์เนี่ยประมาณ20 ล้านถ้าเราแบบว่าไม่ดวงดีเนี่ยก็เนี่ยน่าจะยากอยู่เหมือนกันแล้วล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรูปน้องให้ครับมีน้องที่บอกว่าทักมาให้ผมทำ quest pass เนี่ยทำเสร็จแล้วปุ๊บน้องเอาไปเปิดเองเปิดได้เอโต้ โอ้ my god เอโต้ที่เราอยากจะซื้อเนี่ยคุณผู้ชมครับเอโต้ journeyman เนี่ยโอ้ดวงดีมากคุณผู้ชมหวังว่าผมจะมี moment แบบนี้บ้างนะสำหรับการเปิด Battle Pass นะครับอ่ะเดี๋ยวติ๊กการ์ดบวก8ออกมาก่อนครับเดี๋ยวเรามาเปิดเซตแยกคุณผู้ชมครับแล้วก็การันตีอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะมา87 ชิ้นนะครับมาดูกันว่าร่ำรวยหรือเปล่าชอบใจผมฝากกดไลค์หน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับกดไลค์คนละ1จิ้ม1จิ้มนะครับใครอยากได้ของอยาก on ของแบบว่าไม่เวลาทำทักมาได้ครับพอเดี๋ยวทักมาปุ๊บเดี๋ยวข้อความอัตโนมัติเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเลยนะครับ อุ้ยไฟว่ะบัลลงดอร์ครับ สเปน กลางรุกชาบี้เหรอ ชาบี้5ก็เอาเรื่องอยู่ครับ200,000เซตนี้ปึ้งมาโอ้โหเซตนี้ได้500,000เองเหรอ <laughs> ถูกจังอะ แฮร์รี่เคนบวก2ครับ200,000ครับมีรีเซ่18,000โอ้โหแพ้แค่2ตัวคุณผู้ชม ที่เหลือเกลือหมดเลยฮะแล้วก็คลิปนี้จะมี privilege ด้วยที่เรายังไม่รับก็คือของรางวัลปลดล็อก Battle Pass ครับไอตัวทีม300ก็จะมีเหมือนกันคุณผู้ชมครับเป็นการ์ดการันตีบวก8รับมาโอเคมาลุ้นกันยาวๆครับ นานๆแบบว่าได้มาเปิด Battle Pass มาครับคุณผู้ชมครับไอดีนี้เราจะเติมแค่ pass อย่างเดียวไม่เติมอย่างอื่นนะคุณผู้ชม ไฟครับผม hard work โอ้โหสวิตเลยเหรอสวิตเบติส โรดิเกส200,000ครับคุณผู้ชม ในหัวนี่คือแบบว่า blank เลยฮะสวิตมานี่คือนึกออกแค่กรานิตชาก้าครับอันนี้เป็นปลดล็อก Battle Pass ประจำเดือนสิงหาคุณผู้ชมมาโอ้แต่ปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ RTN แล้วก็ Homegrown HG HG มาคุณผู้ชม ไฟอยู่ครับยังไงอิตาลีโอ้โห CM อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหใครวะเนี่ย <laughs> ธงเหมือนจะใช่ไม่ใช่โตริโน่หรือโตริโน่มันจะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งอะแต่สีเหมือนโตริโน่เลยนะคุณผู้ชมใครที่รู้ชื่อทีมก็พิมพ์บอกมาหน่อยแล้วกันนะผมไม่ได้เปิดเข้าไปดูคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่โตริโน่เพราะโตริโน่น่าจะเป็นแบบว่าเป็นเขาควายใช่ไหมไอ้เขาวัวกระทิงหรือสักอย่างหนึ่งอะคุณผู้ชมอ่ะใบนี้เสร็จนะครับใบนี้น่าจะจากไอ้ตัวที่เราเปิดได้สปิน ถือว่าดวงดีมากๆคุณผู้ชมเกมที่เรารักรักเราครับวันนี้มา แต่คือ rate ออกก็200,000อ่ะคุณดูแสน 200,000อ่ะ ไฟ hard work อีกแล้ว ฟ้าโอ้โหสเปน GK ดาบิดรายาเหรอ รายาแพงไหมอ่ะ700,000ก็โอเค นะครับถ้าเกิดว่าเทียบเป็นการ์ดฟรีอ่ะผมว่าโอเคนะคุณผู้ชมเซตแรกเราเปิดได้ประมาณนี้ก็ถือว่าถ้ารวมกันก็เป็นล้านอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตฟันกำไรดาบิดรายาก่อนครับผมนะ750,000นะครับโอเคฟันกำไรไปก่อนครับผมตัวนี้ผมขายสูงครับโรดิเกส 240,000นะฮะแล้วก็ชาบี้โอ้โหต้องต่ำด้วยว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะฮะบวก8โอ้โห full market มีคนเปิดได้แบบผมเยอะนะเนี่ยคุณผู้ชมครับอีก 400,000 ไปครับต่อไปมาอยู่กันที่ pass ฟรีทุกคนครับ pass ฟรีผมยังไม่ได้รับนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยหลักๆมีลุ้นบวก8กับการันตีบวก5หลายๆคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันคุณผู้ชมว่าเฮ้ย pass รอบเนี้ยไอตัวคุ้มคือการันตีแต่ผมเปิดการันตีเนี่ยผมได้ประมาณแสน 200,000 แต่ไม่เปิดบวก8เนี่ยมันมี ID หนึ่งที่ร้านคุณผู้ชมยังศรัทธาในบวก8ครับเพราะว่าต้องการตังค์เยอะ นะครับจะให้รวยก็คือแบบว่ารวยไปเลยอะไรเงี้ยมา ถ้าไม่ได้ใบสีขาวเราดวงดี ใบนี้ไม่เคยได้ว่ะ ปกติใบที่เกลือก็คือใบสีขาวเว้ยคุณผู้ชมมาดูฮะสำหรับ4ใบตรงนี้ก่อนที่เราจะไปเปิดของจริงก็คือ Battle Pass คุณผู้ชม Let's go ครับ ขอร้องหลักล้านสักครั้ง ขอร้องครับยังไง ไฟอยู่โหจะเป็น HG โปแลนด์ โอ้เชฟนี่ ไม่มีเลวาน บวก8 300,000นะฮะ โอ้โหแล้วมีเอเมอร์สันครับเอเมอร์สัน 30,000 เอาบา 10,000ครับมีลิซาลาซูครับ ถูกกว่าที่คิดคุณผู้ชมแต่จริงๆนะใครที่แบบว่าสุ่มได้ใบสีขาวๆอ่ะใบนั้นจะได้บวก6จากประสบการณ์ที่เปิดมาครับใบนี้คือยังไม่เคยได้บวก8ฮะสำหรับรอบนี้มีคอมเมนต์คุณผู้ชมบอกมาว่าอยากดูแบบว่าเปิดแยกระหว่าง standard แล้วก็ตัวพรีเมียมนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเปิดทีละอย่างแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าปกตินะไอตัว ID เนี่ยเราจะเปิดรวดเดียวนะครับมาเอาทำตามคอมเมนต์คุณผู้ชมบ้างนะคุณผู้ชมใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ผมเปิดรับทุกความคิดเห็นเลยนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ย standard เกลือไหมพรีเมียมเกลือไหมอะไรเงี้ยแต่ที่จริงไอ้ตัว standard เนี่ยดูได้ในทีมบาเยิร์นนะฮะคุณผู้ชมเพราะบาเยิร์นเนี่ยเติมแค่ตัวแรกนะครับมา ชอบใจก็ฝากคนละ1จิ้มนะคุณผู้ชมครับข้อจอคนละ1จิ้มจึ๊กๆเป็นกำลังใจนะครับ ไฟไหม มันก็ต้องไฟอยู่แล้วครับ DC อังกฤษด้วย เฟอร์ดินานด์แพงเฟอร์ดินานด์ โอ้โหเลสลี่คิง โอ้มีเต้เต้ครับเซตนี้เราได้ประมาณ 800,000 ครับ ปาเรโคบวก3โอ้โหการ์ดการันตีก็คือใบนี้ครับออก 400,000 โคตรเกลือแล้วก็มาถึงความหวังของหมู่บ้านคุณผู้ชมครับ pass Platinum ครับ มารับเลยฮะคุณผู้ชม รอบนี้ไม่ใช่รอบนี้หรอกมันไม่มีให้เลือกแล้วคุณผู้ชมฮะปกติเราต้องเลือกเราจะเอาเวไหนครับแต่ตอนนี้คือรับมาทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากเพราะว่าผมมีการแบบว่ารับเหมือนเผลอรับไปช่วงต้นอะไรเงี้ย นะครับแต่การหลักๆเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับโอ้ตังตอนนี้คือขยับไป8ล้าน8ล้าน M แล้วฮะคุณผู้ชมตอนนี้ 8.2 นะฮะ ผมว่าเริ่มไม่ยากแล้วถ้าเกิดว่ารอบนี้ไม่เกลือนะครับใบดีสุดก็คือใบนี้ครับ108ก็จะมี 7-8 แล้วก็ 3-8 ไม่มี 6-8 เหรอ กระโดดข้ามขั้นนะเนี่ยจาก3ขึ้นมา7เลยเนี่ยคุณผู้ชมครับประมาณนี้นะฮะ ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ pass ประจำเดือน August คุณผู้ชม มาดูกันว่าเกลือหรือเปล่าครับ รวดเดียวฮะ7ใบ pass ใหญ่ครับใหญ่สุดแล้ว ไฟแน่นอนปึ้งมาเจอนี่แมนเอโต้เฮ้ยด็อกบาร์เหรอเฮ้ยด็อกบาร์ได้อยู่นะ8หรือเปล่า เอ้า ธงน่าจะสลับกันนะฮะ <laughs> คือไอวิลลี่โค้ดเนี่ยไอ้สีส้มน่าจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า โอ้เกลือครับรอบนี้ครับเจ้าพาร์ท โอ้แล้วออกร็อบบี้คีนถึง2ด้วย ไม่ล็อกครับเกมเราไม่ล็อกนะคุณผู้ชมอ๋อนี่ครับสีส้มครับอันนี้มันสีเขียวก่อน กูจะบ้า ถ้าด็อกบาร์ก็ โอ้โห9 ล้านคุณ โอ้โห เลสลี่คิงครับเฟอร์ดินานด์ก็ไม่ได้นะหายไปคุณผู้ชม เคนนี่เตเต้คือตอนนี้หมดความหวังแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดว่าเราจะได้เสริมแล้วผมคิดว่าไม่พอ จริงๆนะครับไม่พอแน่ๆครับ ร็อบบี้คีนสูงไป คุณเอ้ย ทำก็ได้ลงคอ340ครับปาดตึงๆ 9,000 ครับไอ้พวกราย่าไอ้พวกโรดิเกสขายออกแล้วนะฮะคุณผู้ชม โรดิเกสเนี่ยผมใช้สักประมาณ20แล้วกัน 20% เราเยอะนะครับแต่30เดี๋ยวเก็บไว้ตัวสำคัญสำคัญแล้วกัน20เหลือตั้ง64ใบโอ้โหเยอะมาก คูปองผมแบบว่าโคตรเยอะนะครับที่เหลือเดี๋ยวรับมาเลยครับตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ9ล้าน ถ้าไอ้พวกนี้ขายออกได้อีกล้านนึงเป็น10ล้านโอ้โห10ล้าน ถ้าผมขายไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวฮูโก้ซานเชสเนี่ยตัวเนี้ย ก็ไม่ถึงครับหลักๆก็จะได้ประมาณ16 17อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่น่าจะพอครับอย่างมาก18ล้านนะผมว่าคือวันนี้ข้อดีคือคุณผู้ชมจะได้ดูการ์ดลุ้นบวก8เยอะมากได้ดูการ์ดนั่นนู่นนี่เยอะมากนั่นคือข้อดีเพียงอย่างเดียวของคลิปนี้ครับคุณผู้ชมที่เหลือโอ้โห เกลือชิบหาย
A few moments later.
มาเดี๋ยวรับตังค์กันซะหน่อยครับเต้เต้ไอพวกรอยคีนเชสนี่ออกเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อนะวันนี้เปิด part แต่แพงสุดเนี่ยเป็นการ์ดจากการ์ดดวงดีนะครับดาบิดรายา นะครับเป็น part 2 part ที่แบบว่าไม่มีตัวถึงล้านอ่ะ โอ้เราไม่ได้อยู่ feel นี้มานานมากแล้วนะคุณผู้ชม โอ้แต่โดยรวมถือว่าค่อนข้างเกลือครับเกลือแบบสุดๆไปเลยอะรอบนี้คุณผู้ชมรับมานะครับเกือบ10ล้านเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ไม่ถึงนะถ้าเกิดว่ารอหน่อยก็10ล้านพอดีโอเคคำนวณผิดครับ10ล้านแบบว่าเป๊ะๆเลยนะครับส่วนในพวกเลสลี่คิงอะไรก็เดี๋ยวทิ้งไว้นี่แหละผมว่าน่าจะไม่ออกหรอกคุณผู้ชมแล้วก็คลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็นักเตะนะเห็นไหมผมขายเนี่ยแทบหมดแล้วนะครับไม่มีละคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนตำแหน่งมาร์กเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตัดสินใจว่าเราจะเอาตัวไหนละกันคุณผู้ชมครับแต่หลักๆเนี่ยอันที่จริงลูนินซื้อได้นะตอนนี้1.9 ล้านอ่ะก็แพงอยู่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารอให้มันย่อมาสักประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเล่นเนาะก่อนจบคลิปฝากอีกสักหน่อยครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากทำ quest แต่ไม่มีเวลาครับผมอยากได้ของรางวัล login นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยสามารถทักมาได้ที่แฟนเพจนะครับมีบริการรับออนรับทำ quest pass หลัก pass รอง pass เล็กทุกสิ่งทุกอย่างรับหมดมีรับ PC ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ